อี พี หก สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Berry Hearts ในตอนที่ หก เชิญรับฟังได้เลยครับ พระเอกถูกพาตัวไปโกดังลับ เขาถูกกดน้ำเพื่อบังคับให้พระเอกบอกรหัสผ่านบัญชีสวิตเซอร์แลนด์มูลค่า สองล้านล้านของจางซอนออกมา พระเอกถูกทรมานจนแทบหมดสติ แต่เขาก็ยังไม่บอกรหัสผ่านของบัญชี เพราะเขาเองก็ไม่รู้รหัสผ่านเนื่องจากความจำเสื่อม ขณะเดียวกัน พ่อเลี้ยงนางเอกมาหาพระเอกที่ห้องพักของโรงพยาบาล จากนั้นนางเอกกับซิสเตอร์ก็มาถึงโรงพยาบาลพอดี ซิสเตอร์ถามหาพระเอกกับหมอคัง เธอคิดว่าพระเอกไปเข้ารับการตรวจ หมอคังยังไม่ได้ตอบอะไร หมอคิมหรือลูกเขยของประธานชาก็รีบวิ่งเข้ามาถามหมอคังว่าเจอพระเอกหรือยัง เมื่อทุกคนรู้ว่าพระเอกหายตัวไป ซิสเตอร์ถามว่าจะสามารถหาพระเอกได้อย่างไรโดยที่ไม่แจ้งตำรวจ พ่อเลี้ยงนางเอกบอกว่าให้ฮีชอนลูกเขยของเขาช่วยจะเร็วกว่า หมอคังคิดว่าถึงไม่แจ้งตำรวจก็ควรแจ้งประธานชา แต่หมอคิมกลับปฏิเสธ เขาบอกว่าช่วงนี้อาการของประธานชาไม่ค่อยดี จะให้ประธานชาเครียดไม่ได้ ฝั่งพระเอก ตอนนี้เขาถูกจับมัดไว้บนเก้าอี้ มีเสียงจากลำโพงถามเขาว่า เงินสำคัญกว่าชีวิตของเขาเหรอ แต่ถึงอย่างไร พระเอกก็ยังยืนยันเสียงแข็งว่า เขาไม่รู้รหัสผ่านบัญชี พระเอกถูกทำร้ายอย่างหนักอีกครั้ง ด้านจางซอน ตอนนี้เขากำลังทานอาหารด้วยความสบายใจ เพราะเขาคิดว่าเขากำลังจะได้รับรหัสผ่านบัญชีมูลค่าสองล้านล้านวอน ระหว่างนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าแก๊งคนร้ายที่เขาสั่งไปทรมานพระเอก หลังจากรับสายสีหน้าที่มีความสุขของเขาก็เปลี่ยนไป คนร้ายไม่สามารถเค้นรหัสผ่านบัญชีมาได้ เขาคิดว่าพระเอกความจำเสื่อมจริงๆ หัวหน้าคนร้ายบอกจางซอนว่าหากเขาไม่สามารถกำจัดพระเอกได้ ก็ให้จางซอนมารับพระเอกกลับไป จางซอนบอกว่าเขายังกำจัดพระเอกไม่ได้ เพราะสิ่งที่เขาต้องการมันอยู่ในหัวของพระเอก นางเอกไปส่งซิสเตอร์ที่โบสถ์ ซิสเตอร์ขอร้องให้นางเอกตามหาพระเอกให้เจอ และยังบอกอีกว่า จริงๆแล้วซงฮยอนเป็นชื่อที่พระเอกใช้ตอนเด็กๆ พอโตขึ้นพระเอกก็ลืมชื่อนั้นไป ด้านพระเอกเขาถูกจับกดน้ำอีกครั้ง ครั้งนี้เมื่อหัวของพระเอกจุ่มลงไปในน้ำ เขากลับแน่นิ่งไป ทำให้คนร้ายตกใจคิดว่าพระเอกเสียชีวิตแล้ว เขากำลังจะใช้เครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตพระเอก แต่พระเอกกลับลุกขึ้นแล้วจัดการต่อสู้กับคนร้ายได้สำเร็จ แต่แล้วพระเอกก็ถูกหัวหน้าแก๊งของคนร้ายใช้โซ่มารัดคอเขาจนเขาเกือบหมดลมหายใจ ในจังหวะนั้นพ่อเลี้ยงของนางเอกก็ได้เข้ามาช่วยพระเอกไว้ได้ทันครับ พ่อเลี้ยงนางเอกพาพระเอกไปโรงพยาบาล แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาจะไปบ้านประธานชา เขามีเรื่องอยากคุยกับประธานชา เมื่อไปถึงบ้านประธานชา จางซอนก็อยู่ที่นั่น จางซอนเข้าสวมกอดพระเอก พระเอกบอกประธานชาว่าพ่อเลี้ยงนางเอกช่วยเขาไว้ และคนร้ายต้องการรหัสผ่านบัญชีสวิตเซอร์แลนด์ของจางซอน ประธานชาสงสัยว่าทำไมคนร้ายไม่ลักพาตัวจางซอน พระเอกบอกว่าเขาอาจจะรู้รหัสผ่านบัญชีนั้นจริงๆ แต่เพราะความจำเสื่อมเขาเลยจำไม่ได้ จางซอนบอกว่าเขาไม่มีทางที่จะบอกรหัสบัญชีธนาคารให้พระเอกรู้แน่นอน ประธานชาคิดว่าควรดำเนินคดีกับเรื่องนี้ แต่พระเอกปฏิเสธ เขาไม่กล้าไว้ใจใคร เขาต้องการเวลาจนกว่าความทรงจำของเขาจะกลับมา เขาขอบคุณจางซอนและพ่อเลี้ยงนางเอกที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เพราะจางซอนเป็นคนส่งตำแหน่งโกดังให้พ่อเลี้ยงนางเอก ประธานชาสั่งให้พระเอกอยู่ที่บ้านของเขา เขาจะไม่ปล่อยให้พระเอกอยู่คนเดียว หลังจากนั้นพ่อเลี้ยงนางเอกบอกกับจางซอนว่า เขาอาจจะต้องกำจัดพระเอกให้เร็วที่สุด เพื่อปกปิดความลับที่ว่าเขาเป็นคนยิงพระเอกให้หายไปตลอดกาล แต่จางซอนบอกว่ายังไงเขาก็ต้องรู้รหัสผ่านจากพระเอกก่อน ทำให้ตอนนี้จางซอนกับพ่อเลี้ยงของนางเอกเริ่มผิดใจกันครับ ขณะที่พระเอกอยู่ในห้องพัก เลขาประธานชาเข้ามาพร้อมไข่ดิบ เธอบอกว่าพระเอกเคยชอบกินถึงขั้นกินเก่ง แต่เมื่อพระเอกลองกินอีกครั้ง เขากลับไม่ชอบมัน และสงสัยว่าเขาเคยชอบมันได้อย่างไร พระเอกถามเลขาประธานชาว่าทำไมเธอถึงทำเค้กตกหลังจากได้ยินชื่อซงฮยอน แต่เลขาประธานชาบอกว่าเธอแค่เหนื่อยเพราะเตรียมงานเลี้ยงมาทั้งวัน พระเอกบอกว่าเขาคิดว่าซงฮยอนอาจจะเป็นชื่อเขาในสมัยเด็ก ที่เขาคิดเช่นนั้นก็เพราะสัญชาตญาณของเขา เลขาของประธานชามีท่าทีลุกลี้ลุกลนแล้วออกจากห้องไป เมื่อเธออยู่นอกห้องเธอกลับพึมพำชื่อชาด็อกฮีออกมา พระเอกมาโหนบาร์ที่พ่อเลี้ยงของนางเอกใช้เป็นประจำพ่อเลี้ยงของนางเอกออกมาเห็นพอดี พระเอกบอกพ่อเลี้ยงนางเอกว่า เขาเคยใช้บาร์นี้เป็นประจำใช่ไหม เขารู้สึกคุ้นกับภาพตรงนี้ พ่อเลี้ยงนางเอกตอบว่า พระเอกไม่เคยใช้บาร์นี้พระเอกเพียงมองเขาใช้บาร์นี้จากข้างล่างของบ้านเท่านั้นและไล่ให้พระเอกออกไป ก่อนพระเอกจะออกจากห้องไปเขาถามพ่อเลี้ยงนางเอกว่า พ่อเลี้ยงนางเอกตั้งใจจะยิงพระเอกให้ตายหรือเปล่า เศษความทรงจำที่กลับมาของพระเอกทำให้เขารู้สึกว่าพ่อเลี้ยงนางเอกเป็นคนยิงเขา พ่อเลี้ยงนางเอกกลับบอกว่า เขากับพระเอกเคยไม่ถูกกัน ความทรงจำของเขาคงผิดพลาดเหมือนกับเรื่องบาโหน หลังจากนั้นพ่อเลี้ยงนางเอกก็พาพระเอกไปหาหมอคังเพื่อทำการสะกดจิตบำบัด ให้พระเอกรื้อฟื้นความทรงจำระหว่างสะกดจิต พระเอกเล่าว่า เขาเห็นภาพของใครบางคนกำลังขับรถ มีพระเอกนั่งอยู่เบาะข้างๆ และมีเด็กผู้หญิงกำลังหลับนั่งอยู่เบาะหลัง จากนั้นก็มีแสงสว่างสะท้อนเข้ามาแล้วพระเอกก็หลับไป พ่อเลี้ยงนางเอกโทรหาจางซอนเพื่อบอกว่าพระเอกกำลังทำการสะกดจิตบำบัด ทำให้จางซอนหงุดหงิดแล้ววางสายไปเพราะเขาไม่คิดว่าวิธีแบบนี้จะได้ผล แล้วตอนนี้เขาก็มีเรื่องรีบร้อนต้องใช้เงินในบัญชีสวิตเซอร์แลนด์ เลขาของจางซอนคิดว่า หากพระเอกสูญเสียความทรงจำเพราะว่าเจอเรื่องสะเทือนใจหากมีเรื่องสะเทือนใจครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้ง ความทรงจำของพระเอกอาจจะกลับมา จางซอนคิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดี ขณะเดียวกันหมอคังได้ยินเสียงโวยวายของพระเอก เมื่อเธอเข้าไปพบว่า พระเอกมีท่าทีหวาดกลัวอะไรบางอย่างแล้วเขาก็ลุกขึ้นเดินออกไป หลังจากสงบสติ พระเอกบอกหมอคังว่า เขามีเพียงความทรงจำว่าพ่อเลี้ยงนางเอกเป็นคนยิงเขา ซึ่งนั่นอาจจะเป็นความทรงจำที่ผิดพลาด และเขาก็ฝันร้ายแบบเดิมมาโดยตลอด หมอคังรับปากว่าเขาจะช่วยพระเอกเท่าที่เธอช่วยได้ เธอแนะนำให้พระเอกไปพบกับซิสเตอร์ซึ่งเป็นพี่สาวของพระเอก นางเอกมารับพระเอกและพาเขาไปพบกับซิสเตอร์ระหว่างทางพระเอกเห็นรอยสักที่ข้อมือของนางเอก แต่เขาจำไม่ได้ว่ามันมีความหมายอะไร เมื่อถึงที่หมายนางเอกกับพระเอกยังไม่เจอซิสเตอร์ แต่ไม่นานนักเธอก็มาถึง เธอลงจากแท็กซี่แล้วโบกมือให้พระเอก ขณะที่ซิสเตอร์กำลังจะข้ามถนนมาหาพระเอก รถบรรทุกก็พุ่งเข้าชนเธอ ทำให้พระเอกและนางเอกยืนช็อกกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า นางเอกรีบวิ่งไปหาซิสเตอร์ ส่วนพระเอกเขาทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนนิ่ง จู่ๆ ความทรงจำวัยเด็กของเขาก็กลับมา รวมถึงเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวข้องกับนางเอก และคนที่พยายามจะสังหารเขา แท้จริงแล้ว นี่เป็นแผนการของจางซอน เขาไม่เชื่อเรื่องสะกดจิต เขาจึงเลือกใช้วิธีนี้ทำร้ายคนที่พระเอกรัก ทำให้พระเอกเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจอีกครั้ง เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำของเขา จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ซิสเตอร์ได้เสียชีวิตลง พระเอกจัดพิธีไว้อาลัยให้กับเธอ จางซอนได้มาร่วมพิธีด้วย เขาสัญญากับพระเอกว่าจะลงโทษคนที่ขับรถบรรทุกชนซิสเตอร์อย่างสาสมให้ได้ แต่จู่ๆก็มีผู้หญิงเข้ามากอดและร้องไห้ใส่พระเอก แต่พระเอกกลับเงียบเหมือนว่าจำเธอไม่ได้ เลขาของจางซอนส่งข้อมูลของผู้หญิงคนนั้นให้จางซอน เธอชื่อมาดามพี หรือพีจองฮี เธอคือคนที่ดูแลพระเอกและพี่สาวของเขาในตอนเด็กๆ มาดามพีร้องไห้ไม่หยุด เธอเล่าให้พระเอกฟังว่า ก่อนที่ซิสเตอร์จะมาเป็นแม่ชี ซิสเตอร์ดูแลพระเอกเหมือนแม่แท้ๆ ก่อนที่แม่ของพระเอกจะเสียชีวิต แม่พระเอกได้พาพระเอกกับซิสเตอร์มาให้เธอดูแล พวกเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี แต่พระเอกกลับจำเธอไม่ได้ พระเอกได้แต่ขอโทษมาดามพีที่เขาจำเธอไม่ได้ พระเอกมาขอร้องให้จางซอนช่วยรับแขกที่มาไว้อาลัยแทนเขา เพราะพระเอกจะพามาดามพีไปสงบสติอารมณ์ จางซอนเป็นคนเดียวที่พระเอกสามารถขอความช่วยเหลือได้ จางซอนจึงต้องรับหน้าที่นั้นไป พระเอกพามาดามพีไปสงบสติที่ห้อง โดยมีเลขาของจางซอนจับตามองพวกเขาอยู่ หลังจากนั้นมาดามพีก็ได้ออกมาจากห้อง เธอบอกให้พระเอกพักผ่อนไม่ต้องห่วงแขก เธอจะมาปลุกเขาเองในช่วงทำพิธี ที่โรงพยาบาล มีพยาบาลมาพาตัวคนร้ายที่ขับรถบรรทุกชนซิสเตอร์ออกไป พยาบาลคนนั้นบอกคนร้ายว่าจางซอนติดต่อมาให้เปลี่ยนแผน เขาพาตัวคนร้ายไปท่อส่งผ้าของโรงพยาบาล และให้คนร้ายกระโดดลงไป เมื่อคนร้ายกระโดดลงไป เขาก็ถูกชายสวมหมวกกันน็อกอีกคนหนึ่งมาพาตัวเขาไป คนร้ายถามชายสวมหมวกกันน็อกว่า จางซอนช่วยให้เขาไม่ต้องติดคุกใช่ไหม แต่เมื่อชายคนนั้นถอดหมวกกันน็อก กลับเป็นพระเอก และพยาบาลที่พาตัวคนร้ายมาก็คือชาวประมงที่คอยช่วยเหลือพระเอก พระเอกจำได้ว่าคนร้ายที่ชนซิสเตอร์เป็นคนเดียวกันกับคนที่เคยลอบโจมตีเขาและเป็นคนทรมานให้เขาบอกรหัสผ่านบัญชีสวิตเซอร์แลนด์ พระเอกระบายความแค้นด้วยการทำร้ายคนร้ายอย่างสาสม จางซอนได้รับข่าวว่าคนขับรถบรรทุกหนีออกจากโรงพยาบาล เลขาของจางซอนนำคลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลให้จางซอนดู เลขาของจางซอนคิดว่า พยาบาลมีท่าทางเหมือนชาวประมงที่คอยช่วยเหลือพระเอกเลย จางซอนคิดว่าชายสวมหมวกกันน็อกก็คือพระเอก แต่เลขาจางซอนบอกว่าเขาเห็นพระเอกเดินเข้าห้องไป และไม่นานพระเอกก็กลับเข้ามาในโบสถ์อีกครั้ง จางซอนเริ่มสงสัยว่าความทรงจำของพระเอกอาจจะกลับคืนมาแล้ว ตอนนี้พระเอกกำลังแสดงละคร พวกเขาต้องรีบกำจัดพระเอกก่อนที่จะสายเกินไป พิธีไว้อาลัยได้เริ่มต้นขึ้น พ่อเลี้ยงนางเอกถามจางซอนว่า หรือว่าการเสียชีวิตของซิสเตอร์อาจจะทำให้ความทรงจำของพระเอกกลับมา จางซอนบอกว่า หากความทรงจำของพระเอกกลับมา คนแรกที่พระเอกจะไปหาก็คงเป็นคนที่ยิงเขา จางซอนได้รับคำสั่งให้ไปพบผู้อาวุโส แต่ผู้อาวุโสกลับส่งนำซัมซอน สมาชิกสภารุ่นใหญ่ ผู้อาวุโสเรียกเขามาพบเพราะต้องการคำตอบว่า ทำไมเงินทุนถึงไม่ถูกส่งไปตามที่ตกลง จางซอนโมโหมาก จึงกระชากคอสมาชิกสภาแล้วบอกให้เขาไปบอกผู้อาวุโสว่า เขาจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย สมาชิกสภาอธิบายว่าผู้อาวุโสต้องการดูแลเงินทุนทั้งหมดด้วยตนเอง ทำให้จางซอนไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ด้านเลขาจางซอน เขารายงานเรื่องพระเอกว่าตอนนี้พระเอกคงกำลังรื้อฟื้นความทรงจำอยู่ จางซอนคิดว่าไร้ประโยชน์ควรรีบกำจัดเขา จางซอนบอกพ่อเลี้ยงนางเอกว่าหากไม่สามารถเอารหัสผ่านบัญชีมาจากพระเอกได้ ก็ให้ขายบริษัทแดซานทิ้งซะ ด้านพระเอก เขาเปิดตู้เซฟของประธานชาเพื่อนำเครื่องดื่มใส่เข้าไป เมื่อประธานชาเห็นเขาก็คิดว่าความทรงจำของพระเอกอาจจะกลับมาแล้ว ซอนอูหรือลูกชายของประธานชาเขามาหาพระเอกหน้าบ้านประธานชาเพราะเขาเคยมาส่งพระเอกที่นี่ แต่แม่ของนางเอกกลับไม่ให้เขาเจอพระเอก พระเอกบอกกับประธานชาและพ่อเลี้ยงของนางเอกว่า ความทรงจำของเขากลับมาบ้างแล้ว เขาสามารถจำรหัสตู้เซฟของประธานชาได้ ขณะเดียวกัน กุกฮุย ลูกสาวคนที่สองของประธานชา ก็ได้เข้ามาโวยวายเรื่องธุรกิจที่เธอดูแลประสบปัญหา เหตุผลมาจากจางซอน พ่อเลี้ยงของนางเอกบอกว่า ตอนนี้เงินทุนที่จางซอนดูแลเกิดปัญหา จางซอนกำลังกดดันให้เราขายบริษัททิ้ง ประธานชาจึงให้พระเอกนำเงินสดและทองคำไปให้จางซอน เมื่อพระเอกนำเงินสดและทองคำไปให้จางซอนที่บ้าน พระเอกบอกกับจางซอนว่าความทรงจำเขากลับมาทีละนิด เพราะความสะเทือนใจหลังจากสูญเสียพี่สาวไปต่อหน้าต่อตา และขอให้จางซอนจัดการเรื่องปัญหาของบริษัท หลังจากพระเอกเดินออกไป เลขาจางซอนพบแหวนของคนร้ายที่ขับรถบรรทุกบนเก้าอี้ที่พระเอกนั่ง จางซอนคิดว่าพระเอกอาจจะสังหารคนร้ายไปแล้ว และตอนนี้เขากำลังแกล้งความจำเสื่อมอยู่ จางซอนจึงสั่งให้เลขาไปเอาปืนมาและไล่ตามพระเอกไป เมื่อเผชิญหน้ากัน จางซอนด่าพระเอกว่าเขาเป็นหัวขโมย พระเอกเห็นว่าเลขาของจางซอนพกปืนมาด้วย เขาใช้ทักษะการต่อสู้แย่งปืนมาได้ แล้วเล็งไปที่หัวของจางซอน แต่จู่ๆเขาก็หันปืนเข้าที่หัวของตัวเอง เขาบอกจางซอนว่าเขาเหนื่อยและเบื่อที่จะต้องตามหาความทรงจำ เขาจะหายไปพร้อมกับเงินสองล้านล้านวอนนี้เอง จางซอนตกใจและบอกว่าเขาเข้าใจผิด จางซอนจึงยอมคุกเข่าขอร้องพระเอก พระเอกเลยยอมคืนปืนและเดินจากไป เมื่อพระเอกกลับไปที่บ้านของเขา เขาหยิบชาน้ำผึ้งที่ซิสเตอร์เคยให้มา เขานึกถึงคำพูดของซิสเตอร์ที่บอกให้พระเอกดูแลสุขภาพตัวเอง พระเอกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ทำได้เพียงนั่งร้องไห้เพียงลำพัง ด้านนางเอกและฮีชอน พวกเขามาที่บ้านของประธานชา ฮีชอนได้นำของหวานที่ภรรยาของจางซอนทำมาด้วย นางเอกเข้าไปหาพระเอก เธอจะเข้าไปกอดพระเอก แต่เขากลับผลักเธอออก เขาถอดเสื้อเผยรอยกระสุนที่เขาโดนยิงบนเรือสำราญ เป็นวันที่เขานัดนางเอกไปเที่ยว แต่เธอไม่มา และวันที่นางเอกพาเขาไปหาพี่สาว พี่สาวของเขาก็เสียชีวิต พระเอกรู้ว่านางรู้สึกผิดและต้องการขอโทษ แต่เขาไม่อยากฟัง พระเอกขอให้จากนี้ไป นางเอกไม่ต้องมายุ่งกับเขาและใช้ชีวิตของตัวเองให้ดี นางเอกโผเข้ากอดพระเอก แล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ จากนั้นพระเอกก็มาทานอาหารมื้อเย็นกับครอบครัวประธานชา แต่นางเอกส่งข้อความบอกฮีชอนว่าเธอจะลงมาช่วยทำของหวาน เมื่อของหวานมาเสิร์ฟ พระเอกเห็นว่าในจานมีขนมที่มีส่วนผสมของอบเชยอยู่ด้วย พระเอกจำได้ว่าเขาแพ้อบเชยอย่างรุนแรง แท้จริงแล้วจางซอนตั้งใจทดสอบเขา หากพระเอกไม่กิน แปลว่าที่ผ่านมาเขาจำเรื่องราวได้ทั้งหมด และพระเอกแค่แกล้งความจำเสื่อม พระเอกจึงตัดสินใจกินขนมนั้นเข้าไป เขากลั้นความเจ็บปวดไว้แล้วขอตัวกลับเข้าห้อง ระหว่างที่เขาเดินกลับห้อง เขาล้มลงใบหน้าแดงก่ำจากอาการแพ้ ประธานชาจึงสั่งให้รีบเรียกรถพยาบาล และนางเอกก็รีบวิ่งเข้ามาหาพระเอก ก่อนที่พระเอกจะหมดสติไป และเรื่องราวในตอนที่เจ็ดก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ